بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين การช่วยเหลือของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับปวงบ่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ บุคคลใดก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงช่วยเหลือเนี่ยความดีความสำเร็จเนี่ยเกิดขึ้นง่ายสะดวก วันนี้จะมีหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงมีบุคคล3ประเภทนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสัญญาว่าจะทรงช่วยเหลือ และ3ประเภทนั้นคืออะไร อันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวกล่าวรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษที่รายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าซะลาซะตุนไอซะลาซะตุอัศนาฟินมีคน3ประเภท3จำพวก ฮักกุนอะลัลลอฮ์ ที่เป็นหน้าที่ของอัลลอฮ์หรือวาญิบเหนืออัลลอฮ์ นั้นคำว่าฮักกุนอะลัลลอฮ์ในทุกๆเรื่องนะหน้าที่ เป็นหน้าที่ของอัลลอฮ์ ความจำเป็นเหนืออัลลอฮ์เนี่ย ในเชิงตะฟัดดุลันนะ แปลว่าในเชิงการให้ความโปรดปรานนะ ไม่ได้หมายความว่าในเชิงการบังคับ อัลลอฮ์ให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามีบุคคล3ประเภท ที่อัลลอฮ์ ทรงสัญญาว่าจะทรงช่วยเหลือเขา เอานุฮุม ช่วยเหลือให้ได้รับความสำเร็จช่วยเหลือให้ ได้รับความง่ายความสะดวก มีใครบ้าง 1. อัลมุกาติบุ ทาสที่ทำสัญญากับนาย แต่ว่าเมื่อได้ตกลงกันไว้เมื่อได้นำทรัพย์สินส่วนหนึ่งมาจ่ายแล้วนั้นจะได้รับการเป็นไทย นั่นคือคนที่เป็นหนี้เนี่ยแหละเป็นหนี้ โดยยูรีดุลอาดะโดยที่เขามีเจตนาว่าจะใช้หนี้จะปฏิบัติตามสัญญา แต่ไม่ได้มีเจตนาจะบิดพลิ้ว 2. วัลมุตะซะวิจุคนที่แต่งงาน ยูรีดุลอาฟาฟะที่มีเจตนาว่าต้องการ อัลอาฟาฟะการครองตน ให้รอดพ้นจากบาป 3. วัลมุญาฮิดุฟีซะบีลิลละห์ คนที่ต่อสู้เสียสละในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็น ต่อสู้ด้วยกับชีวิตด้วยกับทรัพย์สินด้วยกับปากกา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้เขาได้รับความสำเร็จให้ง่ายเกิดขึ้นมา นั่นคือคนสามจำพวกที่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลลอฮ์ทรงสัญญาว่าจะให้การช่วยเหลือ ให้มีความง่ายมีความสะดวกและได้รับความสำเร็จ รอวะฮุ AHLUL KHAIR อิลลันนะซาอีหะดีษนี้รายงานโดยเจ้าของสุนันเกือบทั้งหมดเลยนอกจากท่านนะซาอีนะ ว่าซาลิกะดังกล่าวมาในรายละเอียดเป็นอย่างไรล่ะที่อัลลอฮ์ทรงสัญญาว่าสามคนสามประเภทนี้นั้นจะได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนัลลอฮ์ตะอาลาแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอะดัลมุนฟิกีนะได้ทรงสัญญากับคนที่บริจาคคนที่เสียสละ บิลคัลฟิอัลอาจิล ว่าจะทรงทดแทนให้อย่าง รีบอย่างด่วนอย่างเร็ว ในหะดีษหรือในกุรอานหลายๆบทเลยนะได้กล่าวถึงคนที่บริจาคที่เสียสละ ไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮฺจะทรงทดแทนให้นะ วะมาอันฟักตะมิวะมาอันฟักตะ วะมาอันฟักตุมินชัยอิน ฟะวะยุคลิฟุฮ์ บุคคลใดก็ตามที่บริจาคเสียสละไปในหนทางของอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะทรงทดแทนให้ วะมัยยุกริดุลลอฮะกรฎันฮะซะนันฟะยุฎออิฟะฮูละฮูอัฎอาฟันกะซีเราะ กะซีรอ บุคคลใดก็ตามที่ให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยืมในทรัพย์สินสิ่งที่ดีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะทรง ชดใช้ให้นั่นคือคนที่บริจาค มานะกะซัดซอดะกะตันมินมาเลนทรัพย์ที่ทำซอดะกอฮ์ไม่ได้หายไปไหน นั่นคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสัญญานะกับคนที่บริจาคเสียสละ วะอัตละกะอันนะฟะกอตะ และพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กล่าวถึงคำว่านะฟะกอฮ์เนี่ยการใช้จ่ายการบริจาค คำว่านะฟะกอฮ์นะฟะกอฮ์เนี่ย มาอัมฟักตุมมินชัยอินที่นะฟะกอฮ์เนี่ยที่เราแปลว่าบริจาค แต่ความจริงแล้วนั้น นะฟะกอฮ์ที่ว่าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสัญญานั้น มันมีความหมายครอบคลุมมากกว่านั้นนะ หมายถึงอะไรล่ะวาฮียะ นะฟะกอฮ์ดังกล่าวนั่นคือ ตุนซอรอฟุ ที่ถูกใช้จ่ายไป อิลันนะฟะกอติกับค่าใช้จ่ายต่างๆอัลลตียุฮิบบุฮัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทรงรักของพอพระทัย อ๋อความหมายเราเข้าใจแล้วคำว่าที่อัลลอฮ์ ทุกนะฟะกอฮ์ทุกการบริจาคการเสียการทุ่มเทไปหรือการใช้จ่ายไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริจาคทานและไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้จ่ายที่เราจ่ายไปเนี่ย ในชีวิตของเราเนี่ยค่าใช้จ่ายของเราเนี่ย เราใช้จ่ายไปในการกินในการใช้การในการให้ครอบครัวในการให้ลูกในการให้หลานถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายนะ อัลลตียุฮิบบุฮัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทรงรักเนี่ยถามว่าใช้จ่ายไปเราได้เงินมาทำมาหากินไป ทำมาหากินมาได้เงินมาให้ลูกให้หลาน ถามว่าไอ้สิ่งนี้อัลลอฮ์รักไหมอ๋ออัลลอฮ์รัก นั้นถ้าสิ่งนี้อัลลอฮ์รักอินชาอัลลอฮ์บิอิซนิลลาห์อัลลอฮ์จะทดแทนให้นะเป็นผลบุญแล้วก็เป็นการตอบแทนที่เป็นเม็ดเงินนี่แหละที่อัลลอฮ์ให้กับเราบางครั้งมากกว่าด้วยซ้ำไป นั่นคือหลักนะหลักที่มีความสำคัญกฎของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การใช้จ่ายใดๆก็ตามที่ไปในหนทางของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ทรงรักทรงพอพระทัย อัลลอฮ์จะทรงทดแทนให้ นั่นคือหลัก ลิอันนะวะอาดะฮูบิลคัลฟิเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสัญญากับเขากับผู้ที่ใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยว่าจะทดแทนให้ มินบาบิสซะวาบ อยู่ซึ่งอยู่ในหมวดอยู่ในบทของการตอบแทนนะ ซะวาบในที่แปลว่าการตอบแทนที่เป็นเนื้อนาใบบุญเป็นผลบุญสองซะวาบในที่นี้แปลว่าผลตอบแทนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้กับเรามาในโลกดุนยานี้ไม่ว่าจะเป็นบางครั้งเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เม็ดเงินที่เราจ่ายไปนั่นแหละอัลลอฮฺจะให้เรากลับคืนมา อัลลซีลายะกูนุซึ่งค่าใช้จ่ายซึ่งการใช้จ่ายต่างๆนั้นจะไม่เกิดขึ้น อิลลาอาลามายุฮิบบุฮุลลอฮ์นอกจากในแนวทางที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูทรงรักของพอพระทัย นั้นทุกค่าใช้จ่ายการใช้จ่ายเงินของเราที่ได้มาน้ำพักน้ำแรงเราเนี่ยใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮ์คำว่าหนทางของอัลลอฮ์คือใช้จ่าย ในสิ่งที่เป็นผลบุญเนี่ย ทำบุญเอานี้ชัดเจนสองค่าใช้จ่ายที่เรามาใช้จ่ายตามหะดีษเนี่ย ใช้จ่ายที่จะนิกะห์ โดยมีเจตนาในสิ่งที่ดี เป็นหนี้ แต่มีเจตนาว่าจะใช้หนี้ คนที่ต่อสู้เสียสละไปในหนทางของอัลลอฮ์ เสียสละ หยาดเหงื่อแรงกายหรือเงินไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์จะส่งช่วยเหลือเขานะให้ง่ายให้สะดวก วะอัมมาอันนะฟะกอตุฟิลอุมูร อันหนึ่งส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆที่เราจ่ายไปใช้เงินไปในเรื่องราวต่างๆอัลลตีลายุฮิบบุฮุลลอฮุที่อัลลอฮ์ไม่รัก อิมมาฟิลมะอาซีอันหนึ่งใช้จ่ายไปในหนไปในสิ่งที่เป็นบาป ไปเล่นหวยได้เงินได้ทองมาไปเล่นหวย วะอิมมาฟิลอิสรอฟฟิลมุบาฮัตหรือ สุรุ่ยสุร่าย นะ ฟิลมุบาฮัตในสิ่งที่อนุมัตินั่นแหละกินเยอะเกินไปใช้เยอะเกินไป ฟัลลอฮุอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือคำตอบและลายฏมันอัลคัลฟะลิอะฮลิฮาไม่สัญญานะว่าจะชดเชยให้ บัลยิ่งไปกว่านั้นลาตะกูนุ อิลลามุกรมันมันจะไม่เกิดสิ่งใดนอกจากการเป็นหนี้ นั้นก็เราดูเงินทองที่ได้มาถ้าใช้จ่ายไปในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูทรงรักความพอพระทัยอินชาอัลลอฮฺอัลลอฮฺทดแทนให้นั่นคือเป็นผลบุญ ส่วนใช้จ่ายไป ในวิถีชีวิตของเราที่มันเกินไป อย่างบูบะห์เนี่ยแหละการกิน การใช้เนี่ยแหละแต่ว่ามันฟุ่มเฟือยไปเนี่ย อันนี้อัลลอฮฺไม่สัญญา ว่าจะชดเชยให้นะ วะฮาซิซะลาซะตุอัลมัซกูเราะตุฟีฮาซัลหะดีษสามประการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวไว้ในหะดีษเนี่ย คือหนึ่ง คนที่เป็นหนี้และเป็นหนี้มาโดยมีเจตนาว่าจะใช้หนี้ อัลลอฮ์จะช่วยให้ได้ใช้หนี้ได้ สองคนที่แต่งงานเพราะต้องการที่จะครองตนให้รอดพ้นจากเรื่องของซีนา อัลลอฮ์ช่วยให้ได้ง่ายให้สำเร็จ สามคนที่ทุ่มเทเสียสละไปในหนทางของอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะช่วยเหลือให้เขาได้รับความสำเร็จ ฟีฮาซัลหะดีษมินอัฟฎอลิอัลอุมูรลตียุฮิบบุฮัลลอฮ์ เป็นหนึ่งในหลายประการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักยิ่ง ขั้นญิฮาดยกตัวอย่างเช่นการญิฮาดการเสียสละไปในหนทางของอัลลอฮ์ ฮิยะซีนามุดดีนถือว่าเป็น จุดเด่นของศาสนา ศัพท์เดิมซีนามแปลว่าอูฐแปลว่าโหนกของวัวเนี่ยของอูฐ ในที่แปลว่าจุดเด่นของศาสนา วะซุรวะตุฮูเป็นส่วนที่สูงวะอะลาฮูเป็นส่วนที่สูงส่ง ถ้าเป็นวัวเป็นอูฐเราก็จะเห็นโหนกมันนั่นแหละตะโหนกนั่นแหละคือความหมายคำว่านั่นคือสิ่งนี้ เป็นการเปรียบนะว่าการเสียสละทุ่มเทไปในหนทางของอัลลอฮ์นั้นเป็นจุดเด่นของศาสนา ตอนนี้คำว่าญิฮาดในที่นี้ญิฮาดด้วยชีวิตอย่างเดียวใช่ไหม ดูนะ ซะวาอุนกานะญิฮาดันบิสละ เท่ากันในเรื่องนี้นะที่อัลลอฮ์จะช่วยเหลือเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นญิฮาดการเสียสละด้วยกับ อาวุธ เอาญิฮาดันบิลอิลมีหรือว่า เสียสละด้วยความรู้เนี่ยการทุ่มเทเสียสละครูสอนหนังสือ อัลลอฮ์ช่วย ถ้ามีเจตนาว่าไปหนทางในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นการญิฮาดเช่นเดียวกันเลยเพราะรักษาไว้ซึ่งศาสนา วัลฮุจญะห์และเป็นการญิฮาดด้วยกับการ โต้ตอบด้วยกับหลักฐาน คนที่จะทำร้ายอิสลาม กล่าวหาอิสลามแล้วก็มีคนคนหนึ่งลุกขึ้นมาตอบโต้ต้องเสียเงินเสียทองในเรื่องนี้ในการตอบโต้ในการสร้างความเข้าใจ นั่นถือว่าเป็นญิฮาดเช่นเดียวกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญานะว่าจะช่วยเหลือเขา ฟันนะฟะกะตุฟีฮาซิฮิสซะบีลิ การค่าใช้จ่าย ในวิถีนี้ ในการต่อสู้เพื่ออัลลอฮ์ ในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยมัคลูฟะตนจะได้รับการทดแทน อัลลอฮ์จะตอบแทนให้ชดเชยให้ วาซาลิกุฮาดาอัสซะบีลิและผู้ที่ยืนหยัดอยู่ในหนทางนี้ ทุ่มเทเสียสละในการปกปักรักษาศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใช้เงินใช้ <coughs> ทองใช้ความมานะอุตสาหะของเขาเนี่ย มูอานุนมินัลลอฮ์จะได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์นะ มุยัสซารุลละฮูอัมรุฮู เรื่องราวต่างๆของเขาเนี่ยจะได้รับการอำนวยให้ง่ายมุยัสซารุลละฮูแปลว่าให้ได้ง่าย อัมรูฮูเรื่องราวต่างๆของเขา นั่นคืออัลลอฮ์สัญญานะว่าจะได้รับความสำเร็จจะมีความง่ายมีช่วยเหลือ แต่ขอให้เรามีเจตนาแล้วก็ทุ่มเทอย่างแท้จริง ข้ามมาหน้านี้เลยข้อหนึ่งเลย วะอัมมาอันนิกะห์อันหนึ่งในเป็นในเรื่องของนิกะห์ อัลลอฮ์สัญญาให้นบีได้กล่าวว่าเอา คนที่ พยายามดิ้นรนมาเพื่อให้ได้นิกะห์เป็นการครองตนรักษาตนให้รอดพ้นจากของฮารอมโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ย การที่เป็นคุยกันจีบกันในโซเชียลมีเดีย นะ ถือว่าเป็นสิ่งที่มันต้องห้ามอยู่แล้ว <coughs> แต่ถ้าคนคนหนึ่งนั้นพยายามที่จะให้ไม่อยากที่จะบาปไม่ให้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่บาปนะ ไม่มีความพร้อมหรอกแต่พอที่จะมีแล้วก็มีความทุ่มเท มุมานะที่อยากจะให้เกิดของฮาลาลเกิดขึ้นมาเนี่ย บุคคลเหล่านี้นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงช่วยเหลือนะให้ได้มีความสำเร็จ วะอัมมาอันนิกะห์อันหนึ่งในเรื่องของการนิกะห์ ฟะกัดอัมรัลลอฮุบิฮิ วะรอซูลุฮูอัลลอฮ์และรอซูลใช้เขานะ เป็นเรื่องของ วาญิบบ้างก็เป็นเรื่องของสุนัต แล้วแต่บริบทของคนคนนั้น วะรัตตะบะอะลัยฮิมินัลฟะวาอิดิชัยอันกะซีรอแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กล่าวถึงผล ที่จะเกิดขึ้นมา ฟะวาอิดะชัยอันกะซีรอกับประโยชน์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเขาเรื่องของนิกะห์ที่เป็นเรื่องที่เป็นพื้นฐานการสร้างฐานะสร้างครอบครัวพื้นฐานคือนิกะห์ มีครอบครัวที่ดี หนึ่งเอานุลลอฮ์อัลลอฮ์ทรงช่วยเหลือนะช่วยเหลือให้ง่ายให้สะดวกในชีวิตที่ดีขึ้น วัมติซาลูอัมริลละวะรอซูลีสองเป็นการทำตามบัญชาใช้ของอัลลอฮ์และรอซูล สามวะอันนะฮูมินสุนนะนิลมุรสลินถือว่าเป็นสุนนะแบบฉบับของเหล่าบรรดารอซูล นั่นคือประโยชน์หลักของเรื่องของนิกะห์ มาดูอีกนะเรื่องของนิกะห์ <coughs> วะฟีในเรื่องของนิกะห์นั้น ตะฮซีนุลฟัรจ เป็นการรักษาอวัยวะเพศนะไม่ทำของฮารอม สองวะกัดดุลบะซอรีเป็นการลดสายตาลงนะ สามวะตะฮซีลุนนัสลีเป็นการให้ได้รับ อันนัสลี เชื้อสายวงศกุล ให้ได้เกิดลูกหลานเนี่ยแหละเชื้อสาย วัลอินฟากุอะลัซซาวญะติวัลเอาลาดค่าใช้จ่ายต่างๆที่ให้กับครอบครัวไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือลูกๆฟะอินนัลอับดะอิซาอันฟะกะอะลาอะฮลิฮินะฟะกะตัน เมื่อคนคนหนึ่งนั้นได้ใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายใดๆก็ตามที่เขาได้ใช้จ่ายไป ให้กับครอบครัวนะส่งให้ลูกเรียน กินค่ากินให้กับลูกให้กับภรรยา ยะตาซิบุโดยที่เขานั้นเจตนา คิด กับค่าใช้จ่ายนั้นเพื่ออัลลอฮ์ อิฮติซาบในนี้คือคิดบัญชีคือคิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคิดผลบุญหวังผลบุญ เขาใช้จ่ายต่างๆในครอบครัวของเขาค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นหลังจากที่นิกะห์ไปแล้วทุกบาททุกสตางค์โดยที่มีเจตนาว่าเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยกานัตละฮูอัจรอนสิ่งนั้นจะเป็นผลบุญ ทุกบาททุกสตางค์เป็นผลบุญ วะฮัสนาเตนสิ่งนั้นจะเป็นความดีอินดัลลอฮ์นะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะให้ผลบุญเป็นน้ำหนักในตราชั่งในอาคิเราะห์ ซาวาอุนกานัตมะกูลัน เท่ากันสิ่งค่าใช้จ่ายกานัตค่าใช้จ่ายนั้นจะเป็นเรื่องของอาหารการกิน เอามัชรูบันหรือจะเป็นเครื่องดื่มเอามัลบูซันหรือจะเป็น เสื้อผ้า เอามุสตะมาลันหรือจะเป็นสิ่งใช้จ่ายต่างๆเครื่องอุปโภค ฟิลฮาวาอิญิกุลลิฮา ซึ่งเป็นความจำเป็นทั้งหมดเลย แต่เสื้อผ้าการกินบ้านยารักษา กุลลูฮู ทั้งหมดที่กล่าวมานั้นคอยรุนลิลอับดีเป็นความดีให้กับบ่าวนะ กับคนคนนั้นกับผู้บริจาคใช้จ่ายไปเนี่ย วะฮาสนาตนยาริยตนเป็นความดีที่ไหลรินไปสู่เขา วะฮุวะ สิ่งเนี้ยอัฟดอลุมินนาวาฟิลิลอิบาดะตอัลกอซิเราะห์มีความประเสริฐมากกว่าการทำอิบาดะห์ต่างๆที่เป็นซุนนะห์ ใช้อีกนะใช้จ่ายในเรื่องครอบครัวเนี่ยเขากำลังจะบอกกับเราว่า ในเรื่องของการครองเรือนการนิกะห์ เมื่อมีเจตนาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้นั้นอัลลอฮฺจะช่วยให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นมีแต่ความดีมีผลบุญ วาฟีฮี ในประเด็นเนี้ยในเรื่องนิกะห์เนี่ย อัตตะซักกุรเป็นการย้ำเตือน ลีนีอามิลละอะลัลอับดิ ถึงเนี่ยมาความโปรดปรานต่างๆที่อัลลอฮ์ประทานให้กับปวงบ่าวนะมีชีวิตที่คู่ครองต่างคนต่างเป็นอาภรณ์ให้ซึ่งกันและกัน ความดีประโยชน์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคู่ วัตตะฟัรรุกุลิอิบาดะติฮิเป็นการทำให้บ่าวคนนั้น วัตตะฟัรรุกุเป็นการ ทำให้เขานั้น ได้ใช้เวลา ตะฟัรรุกเป็นการให้เขานั้นใช้เวลาลิอิบาดะติในการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์มันเป็นโอกาสที่อิบาดะห์กับอัลลอฮ์เนี่ย บางครั้งเราทำดีกับ ภรรยา กับลูกกับครอบครัวเนี่ย อัลลอฮ์ให้ผลบุญมากยิ่งกว่าละหมาดซุนนะห์อีก คือคำที่บอกว่าวะฮุวะอัฟฎอลุมินนาวาฟิลิลอิบาดะห์ เป็น อิบาดะห์ดีเป็นความประเสริฐกว่าการทำซุนนะห์อื่นๆอีกว่าจะอาวนุซาวญัยนี่ ให้นึกถึง การที่สามีภรรยานั้นต่างก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อาลามอซอลิฮิดีนิฮิมาวะดุนยาในสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งเรื่องของศาสนาและในเรื่องของดุนยาเนี่ยต่างก็ช่วยเหลือกัน ให้นึกถึงความโปรดปรานของอัลลอฮ์ให้มานะ วะกัดกอละตะอาลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าฟังกิฮูมาตอบะละกุมมินันนิซาท่านทั้งหลายนั้นจงนิกะห์จงแต่งงาน มาในมัฟอูลุบิ หญิงหรือชายก็ตามที่ดี มินันนิซาที่เป็นหญิงสตรีที่เป็นหญิงและเป็นชายก็เช่นเดียวกันเลยจงหาคู่ครองที่ดีคำว่าดีที่นี่คือดีในเรื่องของศาสนาไว้ก่อนนะ วะกอละตะอาลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทรงตรัสว่าตุนกะฮุลมารอะตุลิอัรบะอินหญิงสตรีหนึ่งนั้นจะถูก เลือก เพื่อนิกะห์จะแต่งงานด้วยนั้น ด้วยกับ4ประการเหตุผล4ประการนี้ หนึ่งลิมาลิฮาอันนมทรัพย์ของนาง มีทรัพย์เยอะ สองวะญะมาลิฮา ความสวยของนาง สามวะฮะซะบิฮาวงตระกูลของนาง สี่วะดีนิฮาแล้วก็ศาสนาเนี่ยสี่เรื่องเนี้ยที่ เนี่ยสตรีจะถูกเลือกมา แต่ทั้งหมดเลยนั้นอะไรดีที่สุด ฮัสฟัรบิซาติดีนท่านจงเลือกหญิงที่มีศาสนา เอาศาสนาไว้ก่อน ถ้ามีศาสนาไว้ก่อนดีทั้งหมดแหละ แม้ว่าทรัพย์จะน้อยสวยน้อยวงตระกูลน้อยแต่ถ้าศาสนามากบดีหมด แต่ขณะเดียวกันนะ สวยมากทรัพย์มากตระกูลดีแต่ว่าศาสนาน้อยมันจะน้อยตามศาสนา ให้เลือกหญิงที่มีศาสนาตริบัตยามีนุกะมือของท่านนั้นจะเย็นความหมายเป็นการเปรียบนะ คือท่านจะสบายใจให้มีคนศาสนาให้มีศาสนาก่อน นั่นคือในเรื่องประเด็นนี้นะ ทำไมล่ะลีมาฟีฮามินศอลาฮิลอะฮวาลเพราะว่าหญิงที่ดีที่มีศาสนาเนี่ย มันจะเป็นศอลาฮิลอะฮวาลจะ สถานภาพจะดี ครอบครัวอะฮวาลครอบครัวนั้นจะดี การครองรักการครองเรือนทั้งหญิงทั้งชายถ้ามีทั้งสามีทั้งภรรยามีศาสนา จะดี หะดีษนี้จริงอยู่นะกล่าวถึงผู้หญิงแต่นัยยะก็คือครอบคลุมถึงผู้ชายเช่นเดียวกันเลย สตรีที่จะเลือกสามีก็ต้องมีแบบนี้ เพราะถ้าได้คนที่มีศาสนาแล้วนั้นซอลาฮิลอะฮวานสถานการณ์จะดีสภาพแวดล้อมต่างๆจะดีวัลเบตบ้านจะดีวัลเอาลาดลูกดี ว่าสุกูนว่า สุกูนิกอลบิซาวจิ วาตุมะนิยะติฮี สามีภรรยาก็จะมีความสงบ ใจสงบไม่วุ่นวายเรื่องเยอะ ฟะอินฮะศละมะอัดดีนกอยรุฮูฟะลากะ แต่ถ้าหากว่า ได้ สามีคนนั้นได้ ภรรยา มีศาสนาแล้วมีฐานเสร็จแล้วก็ได้รวยด้วยมี สวยด้วยแล้วก็ตระกูลดีด้วยก็อัลฮัมดุลิลละห์ แต่อื่นใดเหนืออื่นใดคือหลักอัลซ้อนหลักข้อแรกคือจะต้องมีศาสนา นั้นสอนกับเรานะ <coughs> คนที่เป็นพ่อคนที่เป็นแม่เนี่ยคนที่เป็นโต๊ะเป็นแชร์เนี่ย <coughs> จะเลือกคู่ครองให้ลูกให้หลานเนี่ยนบีสอนไว้เลยว่าให้มีศาสนาอันดับหนึ่งนะ เพราะถ้ามีศาสนาแล้วเดี๋ยวมันดี เราเห็นกันเยอะ <coughs> การหาคู่ครองเสร็จแล้วเน้นเรื่องของเงินเน้น ในเรื่องของรูปโฉมอยู่กันไม่ได้นาน ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นแต่อินชาอัลลอฮ์บิอิซนิลลาห์ถ้าหากว่าเรื่องของศาสนามีศาสนาแล้วนั้นอินชาอัลลอฮ์ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น วะอิลลาหรือไม่เช่นนั้นถ้าหากว่ามีสี่คนเลยเนี่ย มาขอเรา <coughs> มีคนสวย มีสวย มีรวยมีตระกูลแล้วก็มีศาสนา แต่ว่าเลือกได้คนเดียว ฟัดดีน ให้เลือกคนมีศาสนานะ อัลลอฮุมุศซิฟัตอัลมักซูดะ เป็นซิฟะห์ลักษณะ ที่เป็นเป้าประสงค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ให้เลือกคนมีศาสนาก่อน กอลัลลอฮุตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูทรงตรัสว่า ฟัศศอลิฮาตุกอนิตาตน หญิงภรรยาที่ซอและห์ที่ดีนั้นกอนิตาตนเป็นผู้มีความเคร่งครัด ฮาฟิซอตุน เป็นผู้ที่มีความ รักษาเนื้อรักษาตัว ลิลฆอยบิ ที่ไม่ได้อยู่ต่อหน้าสามีเนี่ย บีมาฮะฟิซัลลอฮ์ในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นใช้ให้เธอปกปักรักษานั่นคือหญิงที่ดีนะที่มีศาสนาเนี่ย มีความเคร่งครัดในศาสนารักษาเนื้อรักษาตัว วะอะลัซซาวญะห์และแน่นอนคนที่เป็นภรรยานั้น มีหน้าที่ อัลกิยามุบิฮักกิลลาห์ที่เธอนั้นจะต้องยืนหยัดปฏิบัติตามสิทธิของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะฮักกิบะลิฮาและสิทธิของสามีของนาง ว่า ตักดีมุฮักกิลบะลิและ จะต้องให้สิทธิของสามีนั้นเอาไว้ก่อน อะลาฮุกูกิลคัลกิกุลลิฮิมเหนือกว่าสิทธิของมนุษย์ทั้งหมดเลยนะให้สามีก่อนคนที่เป็น ภรรยา ส่วนคนที่วะลาซาวจีส่วนคนที่เป็นสามีนั้นหน้าที่คนที่เป็นสามีนั้นอัสซะอยู่ มีความขวนขวาย ฟีอิสลาฮิซาวยะติฮิในการที่จะปรับปรุง เปลี่ยนแปลงภรรยาของเขาให้อยู่ในกรอบศาสนา วะฟิอลีญะมีอิลอัสบาบและให้เขานั้นได้ทำตามทำทุกอย่างเลย อัลลาตีตะติมุบิฮาอัลมุลาอะมะบัยนูมาที่จะทำให้เกิด <coughs> ความดีงามระหว่างทั้งสอง ฟาอินนันมุลาอะมะแท้จริงแล้วนั้นการที่จะมีความดีงาม ในครอบครัวนั้น ฮิยะอัลมักซูดุลอาซอมนี้เป็นเจตนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด วะลิฮาซาด้วยเหตุนี้เองนะดะบันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์จึง สนับสนุน อิลันนัซริอิลัลมารอะห์อัลลตียุรีดูคิตบะติฮาให้พิจารณาให้เลือก ภรรยาที่เขาต้องการที่จะนิกะห์ที่จะไปสู่ขอ ลิยากูนะอะลาบะซีรอติน มินอัมริฮิเพื่อเขาจะได้ประจักษ์ ในเรื่องราวต่างๆของเขา คือประจักษ์นี่คือดูแลรักษาสิทธิซึ่งกันและกัน นั้น3ข้อนะที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในเรื่องนี้นะว่าคนที่ มีเจตนา3เรื่องเนี้ย <coughs> เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะทรงช่วยเหลือเขานะให้ง่ายให้สะดวกซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะ ยิ่งชีวิตคู่เนี่ยเป็นชีวิตที่มีความสำคัญ นั้นพอเราเดินมาในวิถีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยตั้งแต่กระดุมเม็ดแรกเลยเลือกคู่ครองก็คนที่มีศาสนา เราก็พยายามที่จะให้ซอพยายามที่จะให้ฮาลาลเนี่ยอะไรที่มันไม่อะไรที่มันฮารอมพยายามออกห่างพยายามที่จะให้ฮาลาลคือนิกะห์ คำว่านิกะห์ นั้นไม่ได้หมายความว่าจะต้องพร้อมไม่ใช่นะ ให้พอที่จะได้พร้อมให้ได้มีความพยายามซึ่งหะดีษนี้กล่าวชัดเจนเลย คนที่พยายามที่จะนิกะห์ เพื่อที่จะรักษาเนื้อรักษาตัวเนี่ยให้รอดพ้นจากของฮารอมไม่ทำของฮารอม ซึ่งในปัจจุบันนี้เยอะมากเลย เป็นแฟนกันจีบกันรอให้สมบูรณ์ก่อนและเสร็จแล้วที่ผ่านมานั่นคือ บาปทั้งหมดเลยไม่ใช่แต่ไม่เอาอัลลอฮ์ให้นบีกล่าวว่าอัลลอฮ์จะช่วยนะคนที่อาจจะไม่มีความพร้อมนะ แต่ว่าพยายามให้ได้นิกะห์เกิดขึ้นมาเนี่ยอินชาอัลลอฮ์บิอิซนิลละห์โดยมีเจตนาที่ดีเพื่อจะรักษาตนเองไม่ไปทำของฮารอม สิ่งที่ผิดในเมื่อของที่ฮาลาลอัลลอฮ์เปิดให้ อัลลอฮ์จะให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของเขานะและเช่นเดียวกันเลยคนที่ เป็นหนี้แล้วมีเจตนาว่าจะต้องใช้หนี้นะพยายามทำเพื่อมาใช้หนี้อัลลอฮ์จะให้ได้ใช้หนี้ได้ง่ายขึ้น และเช่นเดียวกัน คนที่อยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย อัลลอฮ์จะช่วยให้เขาได้มีความสำเร็จง่ายสะดวกดูแลปกปักรักษาเขานะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน